อยู่
มันดิ้นไหมนั่นนั่นนั่นอยู่อยู่อยู่
ไปไปไปตัวใหญ่ตัวหน่อยต้องรุ่น
โอ้จุย
ตกบวกแล้ว อันยกขึ้นมา
หาปลากันอยู่ใส่
ดึงเลยดึงเลย โอ้โอ้โอ้ดึงดึง
โอ้ใหญ่เลย ไอ้ มันยังมันตีนแล้วโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้
ขี้ยาวน้ำเนี้ย
ตัวใหญ่ดีเนาะเออ โอ้โอ้ นี่บาวรถซานิดเขาบอกมา ถ่ายถ้ำให้นะ
ครับ มื้อนี้ มาในเสาเลย
แม่นบ่
คือของใหญ่แล้ว
โอ้ถือปลากระแยง
เดี๋ยวหักเลย
อู้เนี่ยคือบ่อถิ่ม ไม้ธรรมชาตินะครับพี่น้องไม้นี่เป็นตะปลาลายอยู่ดอก
เอาไปใส่เหรอ โอ้ตายเก่งจริงเลย
ใช่
เมื่อวานเราเห็นมันโดดเขาหันน่ะ
เตี๋ย
มันโดดมาแต่ปองนั่น
เอาแสดงว่า มันก็อยู่หนีที่ขันปลาเนาะ
จากเลย
ไป
เออ
โอ้
อยู่อีหลี
ใกล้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 
อันนี้ว่าเคยว่าใส่ในหมอประเดก
เฮ้ยคนใหญ่
อือตัวใหญ่ดีเนาะเออ
โอ้โหโอ้โห
แต่เมื่อ อือตัวงามเว้ย
อ่ะ
โอ้นี่ก็ห้อยกล้วยยางพัน
นี่ เตะ
อืม
ไอ้บอลเบ็ดคอยหักเลย
ห้อยกล้วยอย่างเออหาคือกัน
แล้วเขา ไล่คุ้ยมาทางนี้
ใส่งามโอ้บ่าวรถขับมันแล้วพี่น้อง
หาตัวใหญ่ดีเก๋
ตัวใหญ่ขนาด
แกงแกงใส่อัน หมดแดง มันกินหลึก
กินเลิกบ่
อืม
กินหลึกแห้ง
ครีมกับ เสียใส่บุครีม
เอาไปทัน
ห้องเฮาก็ยามมาแล้วแหละ
ย่าง
สองสามหลัง
ถือว่า
แต่บ่ถือ ป้าเฮาพยายามเบ็ดเฮาโอ้บ่าวรถหลับประคอใหญ่กอดหมู่เลย
ต้นนั้นถือกันนะ
ซื้อส่งคือๆเด้อ
คือยัง ส่งคือคือเนาะหลังนั้นเนาะ
ยามเนื้อวะ
ไปไปยกมา
ไปไปยกเบิ่ง
ยกขึ้นมาที่รถ
เออ เอายกขึ้นมาเบิ่งหมานบ่เอา ถือปลากระแยงบ่
โอ้ย โอ้
ฮะ
เสียบคักแท้ ค่อยอยู่บ่มีรูดดอกก็เสียบเลย นั่น
โอ้โอ้
อืม
ตัวพอดีกินตัวนี้
ทำแขนออกป่องพอดี
พอดีกินได้นี่
ถือว่า
ฮะ
อยู่หันถือว่าของเจ้า
บ่ ป้าเฮาพยายามเบ็ดเฮาบัดทีนี้
ปะ
ป้า
ยามเม็ดเห่ามัน
โอ้บ่าวโลเขานำก่อนละสองเต็มเลยเว้ย
นี่บ่ได้ตัวใหญ่คือ ลุงดอก
ให้เบ็ดหลังอยู่นี่เด้ นี่บ่มี โอ้ปุ่น แต่ นี่นี่บ่ได้ใส่เลยเนาะ แม่นบ่
อืมแล้วสิใส่ทีแท้
ใส่ดิตอนแรกว่าใส่ที
อันเด้พุ่น
สรวก
มันนะไป
ยัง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 
ยัง
โอ้น่ะคือหมูคูรูอยู่นั่น
ไปนั่นนี่
ไป
หมูกระเบียด
โอ้ยไปมันยังอยู่ว่ามันเกี่ยวเด้ หึ
มันบ่ติงไหม
ยังบ่
บ่
ฮะ
ถ้ายังมันติงแล้วโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้บักใหญ่เลย
อาด
ปาด
เอามือล้วง ขี้หยาวนำเนี้ย
โอ้
ปาดเถอะ
ปาด คือคักแท้
เอารถกับเบารถแต่ว่า เออ
อื้อเกียบ
อู้หมดละเกือบเกือบบ่ได้
เกือบ
เกือบบ่ได้รับประทานด้วย
ไหนติดปากแข็งเลย
นี่มันมีนี่
ติดปากนี่อยู่อยู่ดอก
แข็งเออ
อ
อู้ยคือตัวใหญ่แท้
เป็นไงพี่น้อง
าด
แก่แก่มือปลาดุกตัวบว่านเลยครับ
จำไง <laughs> มันคือต่างกันหลายแต่ว่า
เอ้ยต่างกลางกระเตือบอยู่
โอ้โลกว่าแสดง
<laughs> โอ้แม่เกือบโลพุ่นบ่
อู้โลไปป่ารุ่นนี้ต้องประมาณโลสอง
ถึงบ่
อ่ะ
เนาะ
รุ่นนี้
เอ๊ะ
อ่าเธอได้เสียเงินแท้พ่อใหญ่นะ
ไอ้
ดู
นะเอารถกระเบารถเถอะว่า เซียนพะเยาเจอเซียนบุรีรัมย์เป็นไหนบัดเนี่ย
เย้
หาย
เอาขนาดนี้
หายอู้ โอ้หลังนี้ของบาวรถได้อพี่น้องเนี่ย
ใส่เบ็ดจังได้ใส่มานำกันเนาะ
<laughs> ใส่สลับกัน
ถือใกล้ๆกัน เพราะว่าน้องน้องมันจับกัดได้อพี่น้องก็เลยใส่มานับกัน
น้องจำกัด
หนังมันหน่อย
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวนั้นไงดีมันอยู่เนาะ
อืม
เอาปริ
ตัวนี้มันเข่าตามันบรูดเลยห้องข่อยมันเกือบเลยนะต้นนั้น
อืม
เกือบรูดเลยนะ
เอาปริมาณพอหมดนะ
บอ
อืม
อืม
หมดในหัวมันใหญ่
เอาความใหญ่บ่
ความใหญ่ ลำจะใส่ไงเลยพี่น้อง
อืม
ปลาห่างไปต่อ
ป้าอ้วนที่คัก
คือหมานเหรอเนาะ
มาแท้
คุณลุงคุณป้า
เซียนพะเยาไหม
ป้าอ้วนคัก
เต็มห้อยหลุดหลายเนาะเมื่อคืนโอ้เดือนมันหงายโหดนะรถ
เดี๋ยวมันหงายมัน
เออมันบ่กินเบ็ด
เอาไงจะลือต้องผ่าน
เฮาใส่หอนี่บ่
พูนเบ็ดเฮา
บ่แม่นเฮาใส่หอนี่บ่
เออ
โอ้แล้วก็ยับไปพุ่น อันนี้ให้
อันนี้ของนรถ
อืมนั่นรถใส่ทางนี้
ใส่
ใส่ คือบ่
อู้ใส่งามเลยกำลังงามกำลังงาม
โอ้โห
พอดีกินเลยพี่น้องนี่
มา
ไอ้อันนี้อันนี้ของบาวรถด้วยครับบนของผม เอาปลดเอาเองโดยว่าเป็นตะปลดหยากเอาโพด แต่กินลึก โอ้เบารถเขานำไปสี่เตียมแต่ของกำลังได้เตรียมเดียว เอาต่อให้ต่อให้อุ้ยแล้วนั่นคัดจมคัดจม
แต้มเดียวแต้มเดียว
ไอ้ยกให้เลยพี่ยกให้นะ
ยางลงพี่
ย่างไปนำบ่ได้
อยู่วะ
ฝุ่นฝุ่นเลย
ลุงอยู่วะ มันกล้วยยางวางหัน
อ๋อผมเป็นช่วยหรอกเนี่ย
ยางวางหันอีกแล้ว
ใส่ปลา ปลาอยู่ใส่ โอ้ย
ว้าว
พักตบ ปลามันกินรอบดึกเนาะนะรถเนาะฮะ
รอบมันเหมือนๆกันนะ
อืม ปลามันกินรอบดึก
ปะเอาไปย่างมองห้าวบาน หืม
จมเลยปลาไหลเนาะ
ไป
คงคงลงเลย
อู้ กูคักกุ้งเน็ต
ปลาไหลบ่
อยู่บ่ อยู่บ่
โอ้พี่น้อง
<laughs> พี่น้องตื่น
พี่น้องเต้นออกจากโทรศัพท์
<laughs> ไอ้จิกดึงไปคักสิ ขาย
ปลาไหลปลาไหลกิน แบบนี้ปลาไหลกินเบ็ดแต่บ่อยู่
ดึงคักดึง บ่อยู่ซ้ำ
บ่อยู่ปลาไหลบ่อยู่ง่ายดอกปลาไหล อู้อยู่จะเบ็ดล่าเด้ เออวะ เบ็ดล่าเลยสงสัยเอียน ปลาไหล
เอ็นใหญ่
เบ็ดล่าเลย ค่อยเด็กเนี่ย อือขั้นจมตัวน่ะ อยู่วะเนาะ
อยู่บ่นอนนี่นอ
ไฟป่า
โอ๊ย เสียงปลาบ่น
อืมมาอยู่สักอุ้ย
บ่อยู่ซ้ำโอ้นั่นหักโจด หักบ่
เออกินเลยเอ็ด เอ็ดหัก
อู้หลังนี่แม่ หลังนี่ถือแท้ๆพี่น้องเบิ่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 ง เบิ่งดึงเบิ่ง
เป็นไงบ่
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ปลาช่อน เป็นโตอยู่ปลาที่แก่แก่ปลาดุกแบบเมื่อวานนี้ ชา
อู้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 
บหลุดดอก กินเลย ปาด
กินเลิกนะ
กินจะได้กินบ่ยานตายบ่หน่อยหรือปลาเนี่ย
อุ้ย นี่ถือว่าพี่น้อง เบ็ดจมมีหลุ่นมีหลุ่นค่ะ โอ้ <laughs> แต่สิถือ
ลองลองลอง
หลังนี้ถือแล้ว คอหน่อยตัวนี้ไหม
ช่อน ดิ่งแห้ง ดิ่งจนเมื่อยแล้ววะ
ดิ่งจนเมื่อยถือแต่กลางคืนเถอะนะ ถือบ่
คือตัวนี้
เห็นแต่หัว มันนิ่งแท้ โอ้มันเกี่ยวเลย โอ้โห
เกาะ จักสี่ขึ้นเลยเกาะเลิก ปดเนี่ย
โอ้หนักพี่น้อง มานแล้ว อันนี้ก็มานคือเก่าเลยเนาะอ้าว
เห็ดบ่ขนอกก็ใส่เบ็ดไปก่อนเด้อครับ เพราะถ้าได้กินเห็ดก็กิน กินเบ็ดก่อนเมื่อมันกินเบ็ดใส่เบ็ด
เมื่อวานก็ไปเลาะพี่น้อง
เห็ดละโงกบอกอยู่
ไปเลาะเสมอเลยค่ะเลาะปลาหาเขาลอยออก เห็ดก็ได้ นี่ต้นนี้ก็ถือไปนี่
ปาด
หลังนี้ก็ถือ
ก็ลอยลอง
มันแต่หัว
บ่ดิ่นดิ่นจนเมื่อยแล้วบ่
ทะลุ
กินครับกินเห็ด มันโผล่ไปป่า
โอ้
อยู่อยู่ดินั่น
อยู่อยู่
มันดิ่นไหมนั่นนั่นนั่นอยู่อยู่
ตัดตัดตัดตัวใหญ่ตัวหน่อยพี่น้องรุ่น
โอ้ย
ตกบวกมาบาน อายกขึ้นมา
เดี๋ยวขาปลากันอยู่ใส่
ดึงเลยดึงเลย
โอ้
โอ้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 ดึงดึง
โอ้บอกใหญ่เลย ไอ้
ปาด
ขัดจมพี่น้อง เอ้ย
อู้พี่น้องตัวใหญ่สองนะ
เป็นจะไหน ถึงสองแล้วนะ
ให้ให้ให้นะรถเด้
ใช่ละไปบาวโรดดิ
อุ้ยพี่น้องเบิ่งงามแฮง
ใหญ่เลยเออบนใหญ่กว่าตัวนั้นบ่
หึ สำคัญ ไม่เป็นโลบ่เลยคืน
เป็นโลเลย อู้
ไหนโตละลายอ่ะ
สองเหรอ
ตัวใหญ่สอง ไปยามมองติพ่อใหญ่
รถ
ย่ามมองเออ ย่ามสวยแล้วรอ ขาดไปบาท
ลุงท่าเราปลาเราได้อยู่เด้
จะลงข่าวลงเปรตไปเลยวะ
บอลุงท่าไหมเพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่ตัว
เออเด้เขาได้อยู่วะโอ้หมานอยู่ตัวนี้เออ ยังเป็นอยู่บ่น่ะ
เป็น
โอ้ โอ้คือตัวนี้ไหม
อืม ตัวใหญ่สอง
เออตัว
งามแฮง
งาม
เข้ามาน้ำบวก
อืม
ไอ้ใส่มันเดียวหันถืออยู่นี่บ่
นี่ดิบวก
เออน้ำบวกคุยกัน
ปวดเนี่ย
พยายามมอง
พยายามมอง ใส่มองทีตรงไหน ไปไปหมานหมานด้วย เออคือตัวเดี๋ยวบ่ปุ่มย่ามย่ามน้ำมาแรงน้ำบ่
ครับ
อ๋อ
พี่น้อง ใส่โลเลยครับ โชว์ดูดูเด้ปลาใหญ่
<laughs>
เออเป็นสองโลหรือว่าอยู่นี่ สองแล้วเนาะ
อืมสอง
สองโลปลายแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไปเทพี่น้องเบิ่งอยู่งานนี่แต่ยามบ่ทันเบิดดอกค่ะ
เออ ถือ
ไปลุ้นนำกันต่อพี่น้อง
หาคลิปหลัง
อืม เบิดแล้วนะ
เห็นแล้ว
ได้บ่โลสองโลวันของเจ้า
ก็ประมาณนี้แหละสองโลนี่แหละ
มารถขึ้นมาแล้ว
โอ้นั่นนั่นนั่น
อีกแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้ว
โอ้ท่านหัวโตย
เป็นต้นหน่อย
ถือจนเหย่าเว้ยปลาไหม
มันขึ้นมากินน้ำตื่นๆตัวเนี่ย
เออ ถือจนเหย่าเนาะ
กล้วยเหยียบมันบ่
มันคุ้ยยางเหยียบอ่ะเอ้า ยางเหยียบก็ได้แล้วแหละ
จะขอเริ่ม
เจ็บปวด
สองพัน
บิ๊กบิ๊กเลยวะ
เจอบิ๊กเอง
ใส่โลเลยเด็ดว่างดี
มันใส่โลธรรมดาใส่เกือบสองโลสองร้อยโล
โอ้ นี่มันถือแล้วบ่นี่ ฮะ
อย่างกลาง
ถือแล้วบ่นี่
ถึกแล้วนั่น เมียนบ่นอนนี่นอ
โจกไว้โจกมาอีปิงตัวไงเลยป้าดสุด
อืม โอ้ พี่น้อง
เอ๊ะ
มันคัก มันได้ตัวใหญ่ๆฮะ
ใส่ตัวนี้มันทาขีดได้ป่ะเนี่ย
ได้
ครึ่งกิโลเนาะ
ได้ตัวนี้นะได้มันยาว
โอ้มันนี่มันนะเพื่อนพี่น้อง
ถ้าบ่หาก็สี่อ่ะเกือบแล้ว
เหยื่อหวกเด้อค่ะเหยื่อหวก
เงี้ย
ครับ
นักตึงเลย สามยัง สามขีดแล้ววะคือ
เลี้ยงอีกแล้วพอหลาเห็นพอหลาที่อยู่บ่ได้
นี่รังนี่ยังลำอยู่หรือเปล่า ที่เด็กเป็นอันนี้
มันแม่นถืออีกแล้ว
นี่ เห็นเห็นตัวปลาอยู่
เออ
อันนี้ดิ
หมานแล้วหมานแล้ว
หลังสุดท้าย สุดท้ายก็ยังหมานอยู่เลย
น้องนี่คือ
จับขึ้นมาก่อนยานหลุด
อ่าปอกคอใหญ่ไหม คิดมาในของใหญ่ๆเนาะ
ลำตะของไงเลยมัน
ตัวละเป็นเกือบโลเนาะ
เบิดจ่อยเบิดเบ็ดละตัวนี้
เป็นโลผลว่าเนาะ
หักโลโลน่ะสองตัวนี่
เนาะ
โลขึ้นหมด
ตัวละโลเนาะ
โลกว่าพุ่นน่ะ แต่ตัวน้อยนี่ประมาณโลขีดโลสอง
โอ้ผลงานมันนี้บรุษก็บรุษซีโร่เด้อพี่น้องมัน บ่รถถือกนอกแล้วเซียนพะเยาถือเซียนบุรีรัมย์นอกแล้ว <laughs> เมื่อวานเมื่อวานถือเซียนพะเยานอก แต่ก็บ่นอกแห้งดอกชกแบบแพ้คะแนนน้อยๆ <laughs> มื้อนี้ถือกนอกเลยมื้อนี้ <laughs> อีปวดยาก หลังสุดท้ายก็ยังถืออยู่
มื้ออื่นไปใส่ทางใดมื้ออื่น
เดี๋ยว
ไปไปใส่บ่มื้ออื่น
ปรึกษาหารือกัน มันมือเอื้อนมือนี่แหละ
เออแรงนี่บ่
น้องกุ้งว่ะ
กุ้งปลาตัวบ่ใหญ่
มันมีปลาใหญ่เนาะ
บ่มีปลาดุกเนาะบ่มีปลาอื่นถือเลยไหมอยู่นี่ถือแต่ปลาคอ
โอ้ปลาคอหลายเลยปลาบวง
แต่ว่าปลดยาก
แต่ว่ามีแต่ปลาคอ ปลาดุกก็สิมีแหน่บ่ขึ้นมา
อุ้ย ได้แล้ว อืมไปเจอ
อ๋อ
โอ้ ได้บ่สี่โล
คักก็เงี้ยเขียด สิประมาณ
เนาะ ช่อนใหญ่
เกือบๆนั่นล่ะ
มานแล้วพี่น้อง
เฮ้ยโถมึงนะ ชั่งน้ำหนักกัน
จมมึงดู สั่งเบิ่ง
บ่บ่ถึงดอกกิโล
ติ
สามโลนี่หมดเลย สามโลกว่า
สั่งเอา
อ่านั่นเบ็ด
ฮะ
สามโลกว่า เกือบสี่เลยวะ
ไปเข้าบ้านพี่น้อง
เขาบ้านค่อนข้างย่ามแล้วแล้ว
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปที่พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านเนาะ
ไปสั่งมึงอยู่บ้านน้ำค่ะพี่น้อง
สั่ง
ว่าสิได้จักโล
ถือนี่อยู่ เดี๋ยวไปสิล้างเบ็ดกัน เบ็ดล้างน้ำกันเออ
โอ้หนัก
อ่า
มันมาหนักน้ำอันปลาคอใหญ่นี่แหละ
อยู่ผู้ใดก็สร้างไว้
เนาะ
มาขายให้เถิด
หมอกิโลสองร้อยแล้ววางเนี่ยพิเศษคนกันเอง
ถ้าโลสองร้อยขายอยู่ว่าซั่นเนาะ
ค่าค่าสร้างล่วงหน้าว่าซั่น
<laughs>
ค่าสร้างล่วงหน้ากิโลสองร้อยเลย สร้างปกติกิโลร้อยนึง
ไป
สร้างล่วงหน้าต้องคูณสอง เฮ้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 รุ่นปลาตัวใหญ่น่ะ
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
ถึงบ้านแล้วพี่น้อง
อา
ค่ะมาเทป้ายพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ
ต้องได้ดับมังหมันตัวใหญ่น่ะ หานครับ
มันจะได้กินเมียงย้อนอยู่บ่
อืม
เมียงว่ามาดังหานเลย
<laughs>
อือ ส่วนใหญ่สองโต
ตัวใหญ่
โอ้ได้ปลาขอตัวใหญ่โอ้
นี่ไหม
โอ้โหสองตัว
อืมปลาคอใหญ่
ตัวใหญ่ใส่งามเลยโอ้เกือบซ้ำกันตัวนี้ใหญ่กว่าอยู่
อืม สำคัญเลยว่ะ โอ้คักเลยว่ะ
ใส่พอดี
ตัวงามตัวอ้วนดีเนาะ
ตาย
อืม
งามอีกต้องนรก
แยกคักเลยบ่
เนี่ยมันคืน เนี่ยมันแรงสิเลยอยู่
แต่ย่างมันขึ้นบ่
โอ้เธอตัวตัวใหญ่ตัวัโลกู
คร บ
ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว
ตัวนี้ก็สิมันโล
ดึงหญ้าจนหลูบเนาะ
ตัวนี้ก็สิโลปลายมัน
น้ำบวกค่อยนอน
มันก็สิมักอยู่น้ำบวก
นี่แม่ตัวนี้แม่เนาะที่มันอยู่ในบวกบวกเดียวนี่แม่
ฮะ
นี่นรถไปว่านี่มัน
บวก
สวบในบวกไป
ห่างเนาะ
เออมันขึ้นไป
ใส่ไว้ถือเสือ
ตัวนี้ก็สิโลก
นั่นแหละ
บวกค่อยนอนแหม
ว่าเลย นี่แต่ตัวนี้ก็สิโลแล้วตัวนี้ก็สิโลสองโลสามเลย
อืม
อันนี้เข้าไปเลย ข้างในรถ
แพ้ได้ไหม
มื้อนี้ก็
แพ้เจ้าถิ่น
มื้อนี้ก็มานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
มาคนละเทือ
<laughs> แพ้เจ้าถิ่น
อันนี้ เป็ดพะเยาอ่ะ
อันนี้เบ็ดพะเยาอันนี้เบ็ดบุรีรัมย์เบ็ดบุรีรัมย์
ว่าแต่พะเยาทั้งหมด
พี่น้อง มื้อแรกก็สิไปใส่ไม้ด้วยครับเพราะว่าหัวมันเรืออยู่ มื้อแรกจะไปใส่ทางไหนครับ หวยบ้านเมืองลิงบ่
จ้ะ
เนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่ง
แล้วมึงลิง
หาไม้มาเหมาะกันพี่น้องใส่อีกมื้อแลง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องก็ได้ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
มื้อนี้ก็หมานอยู่ค่ะพี่น้อง
เออ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ช่างว่ะ รุ่นนั้นกันนะ